ได้แม่งแบบยุติธรรมเลย เด็กส่วนเด็กผู้ใหญ่ส่วนผู้ใหญ่
โอ้โห
เอ้าเด็กใหม่กับเด็กเก่าไงจะได้แบบรู้ไปเลยว่าอยู่ก่อนกับมาแบบใหม่จะไฟแรงไหม
โอ้โห เหมือนจะเล่นของ ตอนนี้ลงคันทั้งหมด6คันแล้วครับ ของพญาบรรลือยามเช้า ปลากินปลากินปลากิน หยอก เศร้าเลยครับ <laughs> มาสรุปผล เอาแล้วป่วนตั้งแต่หัวคลิปเลย มาดีๆเอาสวัสดี FC ก่อน
ขออีกเคสสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
โอ้วันนี้เต็มเลยเต็มจอเลยครับ
ค่ะ
โอ้ มีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า วันนี้คนเยอะๆอย่างนี้ทำอะไรดี
ทำใจครับ
ทำใจ นี่ล่าสุดเห็นว่าอะไรนะเข้าโรงเรียนใหม่
ใช่
ดาวโรงเรียนมาจีบเหรอ
ฮอตเลยอ่ะฮอตเลย
<laughs> เมื่อกี้พูดอยู่ ดาวโรงเรียนมไหน <laughs> พลาดแล้วมาเล่าให้ฟัง อ่ะโอเควันนี้แบ่งทีมกันดีกว่าแข่งกันดีกว่า
ค่ะ
แบ่งยังไงถึงจะให้แบบว่าสมดุลกันดี
ได้แบ่งแบบยุติธรรมเลย เด็กส่วนเด็กผู้ใหญ่ส่วนผู้ใหญ่
โอ้โห
เอ้าเด็กใหม่กับเด็กเก่าไงจะได้แบบรู้ไปเลยว่าอยู่ก่อนกับมาแบบใหม่จะไฟแรงไหม
โอ้โหสุดยอดอ่ะสู้ไหมทีมนี้
ครับ
โอ้ยจะใส่หัวว่ะ
ได้ตกไม่ได้ตกนาน
วันวันมันคุยแต่กับสาวมันลืมหมดแล้ว
ใช่
วันนี้มียักษ์แดงมา6คันพอดีก็คนละ3คันเอ้ยไม่ใช่ทีมละ3คัน
ค่ะ ค่ะ
สัก ชั่วโมงหนึ่ง ดูซิว่าทีมไหนได้ปลาเยอะกัน
ค่ะ
ถ้าผู้ใหญ่แพ้เนี่ยก็พิจารณาตัวเองนะ
<laughs>
<laughs> ทำไมตาลอย ตื่นยัง โอเค เหมือนจะเล่นของ <laughs> ใครปั้นเหยื่อ ปั้นให้มัน balance สิ ตอนนี้ลงคันทั้งหมด6คันแล้วครับ ของพญาบรรลือยามเช้า นี่ครับวิถีชาวบ้านครับ ชาวบ้านที่นี่เขาจะไม่ใช้วิธีการตกปลานะฮะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นการดัก
น่าขอยกสายมาอ๋อเบ็ดลาวใช่ปะ
อ๋อเบ็ดลาว ได้ปะ เบ็ดลาวงี้เขาน่าจะ หวังปลาช่อนไหม
ปากกายอย่างเงี้ยเหรอ
แต่โซนนี้ปลากายเยอะคลองพญาบรรลือ
ใช่เบ็ดเรา
อันนี้คือคลองพึ่งลอกนะครับ ดีนะเราไม่ตีไปตรงนู้นนะ ไม่รู้เลยว่ามีเบ็ดเรา ปลากินปลากินปลากิน หยอก เอ้ยหมิวเดินมาตีตรงนี้คนเดียวฮะกินก่อนเลยครับ ตรงจุดเดิมที่เราตกนะครับเงียบมาก
อยู่ไปเนี่ย
มาแล้วอ้าว
พูดไปเลย หางแดง ต้องใส่ตะกั่วนะจะใหญ่เกิน
อ้าวย้ายเหลี่ยมเลยใช่ไหม มันอยู่บนน้ำนั่นน่ะ มันไม่ใช่ดินนะปันนั่นน่ะ แต่ว่าผักตบมันแน่นใช่ไหม เออ เด็กๆเขาก็เล่นไปตามภาษาเด็ก ถ้าปันมาคนเดียวเขาก็จะนั่งคนเดียว อันนี้เขามีเพื่อน ส่วนสองคนนี้ก็คุยกันเรื่อง แฟนกันใช่ไหม <laughs> อ่ะถามโต้หน่อยดีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไปไหนมาทำไมไม่มาถ่ายคลิปเลย
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนโรงเรียนใหม่เนาะ อันนี้ขึ้นชั้นม.4 ม.4 นี่มีทั้งหมดกี่คน
น้องผมอ่ะ
แฟนอะ <laughs> หันมาคุยดีๆสบตาหน่อยชื่ออะไรชื่ออะไรบอกได้ไหม
ที่นกยุง
เฮ้ยกล้าบอกชื่อด้วยเหรอเฮ้ยแสดงว่ามีคนเดียวอย่างนี้
เนี่ยรักเดียว
เออจะไม่เหมือนหมิวอ่ะหมิวชื่ออะไร ชื่ออะไร
อะไรอะ
แฟน
<laughs>
<laughs> ขำแห้งๆเพราะว่าถ้าบอกไปที่เหลือเนี่ยเกมหมด
เสียใจหมดเกม
ใช่ แสดงว่าโตนี่รักเดียวใจเดียว
แน่นอน
คนนี้คบมานานยัง
ยัง
สอง
2 วัน
ไม่ใช่เบา
ใครจีบใครเอ้า
ขอจีบผม
โอ้โห พ่อหล่อเลือกได้ แล้วทำไมถึง ตกลงกันเขามีอะไรดี
มันสวยเกินต้าน
จริงเหรอ สเปคเลยป่ะเฮ้ย สเปคเลยเหรอ
สเปคเลย
อ๋อแต่ว่าคนนี้สเปคเลยแล้วคือแบบด้วยความที่เราก็หล่อด้วยเขาก็มาจีบเราก็โอ้โหไม่ต้องจีบเลยใช่ไหม
ใช่ล่อเลย ใช่ไม่ต้องใช้ความสามารถเลย
โอ้โห
ใช้ความหล่อล้วนๆเลยเนี่ย
แล้วก็ความจริงใจ
ใช่
นี่เปิดตัวเลยเนี่ยออกคลิปเลยเนี่ย แล้วไม่กลัวไอ้สองคนแถวบ้านเราเขา งอนเหรอ
ทำงานไม่เป็นไร
อ้าวแสดงว่ามี
ไม่มีพูดเล่น
ล่าสุดครับสมาชิกในทีม <laughs> ปลากินดีจัดวันนี้แปลกมากเนาะ ยังไม่ได้สักตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะปกติลงได้กินทุกไม้เลยอะ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะฮะ สมมุติถ้าเราได้มีโอกาสกลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่งอยากกลับไปเรียนมหาลัยไหม
อยากค่ะ
เราจะสนใจสาขาไหน
น่าจะเรียนบริหาร
บริหาร
ใช่ค่ะ แบบเอาก็สมัยนี้แบบ เขาเรียกว่าอะไรธุรกิจพวกขนส่งอะไรเกี่ยวกับออทิสติก
เดี๋ยวเดี๋ยว โลจิสติกหรือเปล่า ออทิสติกอะไร
อะไรติ๊กติ๊กนี่แหละ
โลจิสติก
ที่เขาขนส่งอ่ะนะ
เออ
เออแหละ
ถ้าออทิสติกก็ไม่ต้องไปเรียน
ทำไมอ่ะ
เป็นได้เลย ไอ้มิวไปดูที่ไหนมาวะ
พี่ตามเงียบกริบเลยวันเนี้ย
ชั่วโมงครึ่งไม่ได้สักตัวครับ ย้ายหมายหรือยังไงดี
ไม่รู้
หิวข้าวแล้วด้วยตอนนี้ประมาณ10 โมง
ไอเราก็ว่าอุตส่าห์เข้าหมายก่อนเดี๋ยวเสร็จคลิปแล้วค่อยกินข้าว
เมื่อก่อนกินทุกไม้นะ
ใช่
ต่างกันอาทิตย์เดียวครับ
เป็นยังไง
ไปหาอะไรกินเถอะ
ตรงนั้นมีคนมาลงด้วย
แล้วเขาได้ปลาปะ
ยังไม่ได้เลย
เออ
หนูจะเดินบอกว่าพี่หนูไม่ได้พี่กลับเถอะ
เป็นเหมือนกันหมดเลย เป็นเพราะหมิวแหละทำหางแดงหลุดไปมันบอกเพื่อนมัน
ข้างแดงตอนนั้นเกี่ยวมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย
ไปย้ายหมาย กี่แวะกินข้าวมานะครับแล้วก็เข้าหมายใหม่ย้ายมาตรงนี้แล้วครับคลองแถวบ้านเรา แต่พื้นที่มันน้อยให้ทีมละ2 คันพอใครได้3 ตัวก่อนชนะเลยไวๆเลยครับคลิปนี้
เร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตีก่อนได้ปูด
เร็วเร็ว มาแล้ว
เอ้ย โต้ลงแป๊บเดียวโดนเลย
โอ้ไปได้ไปได้
1 แต้มครับกำมังครับ
เดิน
<laughs> อันนี้เขาดีใจมากเลยนะเขาจะชนะเด็กนะครับ <laughs> อะไรนะ
ชนะดีก็แพ้
ชนะดีกว่าแพ้เด็ก <laughs> ชนะเสมอตัวถ้าแพ้นี่เรียบร้อยเลยไม่มีที่ยืน
ใช่ เคยได้ปลานิลได้ไหมเนี่ย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตอนนี้ปล่อยเดี๋ยวให้ไปกินคันน้องๆนู่นค่ะน้องอยู่ตรงนู้นค่ะนู้น
เอาโยนลงเบ็ดไปเลย <laughs> พอมันขึ้นนำนะ
อ้าวกินเลย
กวนจัดเลย
มาวะมาวะ
เมื่อกี้โค้งแบบค้างเลยอะสวย
โอ้ดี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 
เฮ้ยมีไซส์ปะเนี่ยเฮ้ยมีไซส์ ปลานิลปะเนี่ย
เฮ้ย ปลานิล อุ้ย
กำมังอ้วนจัด
สวย
ไหนมีโชว์ดิ
โอ้ยสวย
2 แต้มติดครับ
ดันร่นไปทำไมไปต้องนู่นสุพรรณ
<laughs> กลับมาตกที่บ้านดีกว่า นี่เต็มไม้เต็มมือ มีอะไรจะบอกน้องๆไหม อ่ะปล่อยไปให้กินฝั่งน้องๆบ้าง
เออปล่อยปล่อยปล่อยตัวใหญ่เลยเนี่ยตัวใหญ่เลย
เออ
เอาจะได้เดี๋ยวให้ปลาไปกินนะโอเคอะเตรียมรอรับเลย เอาต้องเป็นสั้นเลย พี่ตั้ม ล่าสุดนี้โต้นี่เหนียวมากนะ
ใช่ล่าสุดนี่ขับสามล้อชนเสาไฟฟ้า เสาแบบไหนนะ
ถ้าแบบเนี้ย
แล้วเป็นไง
เข้าไปพัก
แล้วโต้อะ
รถนี่เละ
ไม่เป็นไรเลย
<laughs>
แล้วต้องเสียเงินไหม
ไม่สี่อะ
อ้าวคลิปนี้แหละเป็นหลักฐาน
อ้าว
<laughs> คือตอนนั้นใส่พระอะไรป่ะเนี่ย
โอ้ขาเต็มคอ
น้ำมันไหลจ้าอย่าโต้ต้องปล่อยไปอีกตีไปเอาขึ้นมาไป
ปลามันกำลังกินอะไรวะ
มันไม่กิน
เอามันก็ผมวะเนี่ย
ทะเลาะกันเฉยเลย
ตีไปก่อน
อ่ะเนี่ยถ้าปลากินนะไม่อยู่ลงน้ำต้นน้ำอ่ะ
บอกว่าเหยื่อมันไม่แตก
แล้วมันปลากินอ่ะ ปลาเนี่ย
เอาค่อยๆหมุน
มันกำลังกิน
เอาอย่างจริงเหรอ
มันดิ้นเลยเหรอ
กินมันกระตุกเลย
เอ้าได้ไหมแต้มที่3ฮึบ
หมอ
เรียบร้อยปะหมอกินนานแล้ว นิ่งเลย เรียบร้อยเก็บเบ็ดเด็กๆมาสรุปผล
ลงไปแล้วว่า
ครึ่งวันครับวันนี้
ยัง
เศร้าเลยครับ <laughs> มาสรุปผลสรุปแล้ว 3-0 ยอมไหม
ยอม
ยอมก็ได้ อ่ะโอเค วันนี้ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันเพราะว่า2หมายอ่ะ
ใช่ค่ะ
จากสุพรรณยันนครปฐมอ่ะ
<laughs>
อ่ะคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ชนะเด็กก็คือเสมอตัวนั่นแหละ เรียบร้อยโยนน้ำบทลงโทษ